เห็นเปล่า แฮ่กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านกันด้วยนะทุกคนก็มาอยู่ช่องบูม NEWXR อีกแล้วทุกคนก็ซึ่งวันนี้ ฝนมันตกเนาะ ก็ นั่นแหละมันมีอุปสรรคนะทุกคนก็ไม่รู้ถ้าไม่เห็นหน้าผมยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยทุกคนเพราะว่าผมไม่มีตากล้องมาจับให้เนาะก็วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะทุกคน ที่เราจะมาต้องอัปเดตจักรยานติดเครื่องล่าสุดเนาะก็วันนี้ก็ของ ที่สั่งมาจากประเทศนอกก็มาถึงแล้วทุกคน ก็ เดี๋ยวเราก็มาอัปเดตจักรยานติดเครื่องกันดีกว่าเพราะว่าอะไหล่มาแล้วนะทุกคนก็โอเคไป let's go เดี๋ยวไปดูกันเลย กล้องตก ของชิ้นแรก สั่งมาได้ทุกคนดิ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะทุกคน ก็เราก็มาจากประเทศอเมริกานะทุกคนก็ให้อีมาส่งมาให้เอ้ยเหี้ยขี้โม้จัดก็เป็นอย่างนี้นะทุกคนแกะดูเลยกัน นี่ทุกคนเราก็ได้สั่งเป็นชุดชามคลัตช์มาทุกคนไม่รู้เห็นปะผมแกะให้ดูดีกว่า ก็ นี่ เห็นไหม ก็จะเป็น อันนี้ก็สั่งกันได้นะทุกคนใน Shopee นะทุกคนไม่ได้สปอนเซอร์อะไรหรอกก็ตังก็งบก็จะหมุนได้ประมาณนี้เลย เห็นไหม สั่งมาประมาณ เกือบ200อ่ะ170 บาทมั้งถ้าใน Shopee แล้วก็ไปสั่งกันได้นะทุกคนใน Shopee เดี๋ยวผมขึ้นให้นะ แล้วกัน ก็ประมาณนี้แหละทุกคนก็เอามาใส่แล้วก็ไม่ใช่อะไรนะทุกคนก็เป็น นี่ เห็นอะไรไหม เดี๋ยวผมเอาเก็บไปก่อนดีกว่า ก็ขออภัยสถานที่แหละ สถานที่มันไม่เอื้ออำนวยนะ เป็นเครื่องตัดหญ้าทุกคนเป็นเครื่องตัดหญ้า49เอ้ย49 ซีซีหรือเปล่าวะผมไม่รู้เหมือนกัน ก็สั่งมาทุกคน เขาก็ส่งมา เดี๋ยวแกะให้ดูเลยทุกคน นี่ โอ้ยหนัก นี่เป็นไง เดี๋ยวให้ดูรอบๆเครื่องนะทุกคน เห็นไหมอุ้ย ชนเครื่อง ชนเครื่องไว้ทุกคน เดี๋ยวให้ดู ก็มีของแถมนิดหน่อยเนาะ เป็นคันเร่ง นี่ก็จะเป็นคันเร่งนะทุกคน เป็นคันเร่งของเครื่องตัดหญ้าแต่เราไม่ใช้อยู่แล้ว ก็ของก็ได้มาส่งแล้ว ก็ของก็จะประมาณนี้ทุกคน เป็นเครื่องตัดหญ้าตอนนี้รุ่นของบากิต้า มากิต้า <laughs> ถ้าพูดผิดพูดอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วย แล้วก็เป็นชามคลัตช์นะทุกคน ซึ่งมันจะใส่กับนี่ได้นะทุกคน เพราะว่าสั่งเอาใน Shopee ก็ได้ เดี๋ยวผมจะขึ้นเลย นี่ โอเค ก็ไปสั่งเอาได้นะทุกคน ไอชามคลัตช์ไปลองใส่กับนี่เลยแล้วก่อนทุกคน ไป let's go แล้วก็ลองมาใส่ชุดแปลงกันเลยนะก่อนทุกคนก็จะยก เดี๋ยวเหลือแค่ยกเครื่องใส่แล้วนะทุกคนก็เป็นโครง open ของเรา open สนามนี่แหละ ก็ฝากติดตามรอชมเลยทุกคน ก็อันนี้ก็เป็นเฟืองชามคลัตช์นะทุกคนก็จะใส่ได้พอดีเลย เห็นไหม ก็ไปสั่งเอาได้เลยก็ไปสั่งเอาได้เลยทุกคนก็ใน Shopee ก็มีขายอยู่ทุกคนก็เดี๋ยวผมจะขึ้นให้เลย นี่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  ก็ไปกดสั่งกันได้นะทุกคนก็ อันนี้ก็ประมาณเกือบ200อ่ะเตรียมตังค์ไว้เลย200 บาท แค่นี้ทุกคน แค่เนี้ยเกือบ200จริงก็เราก็จะไม่ใช้เนาะก็ใช้แค่สวิตช์ปิดเปิด สายเคร่งเรายังไม่ใช้นะเนี้ยใช้แค่สวิตช์ปิดเปิด ปิดดับนะทุกคน แล้วก็เราก็จะใช้คันเร่งอันนี้แทนนะทุกคนก็โอเค ทุกคนเดี๋ยวขอเวลาในการทำจักรยานก็โอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยทุกคนก็สำหรับช่องบูม NEWXR ก็ถ้าผู้ติดตามใหม่ก็ขอบคุณทุกคนและขอบได้เห็นจักรยานติดเครื่องแน่ถ้า1,000 sub อ่ะก็เดี๋ยวจะทำคลิปขี่ให้ทุกคนได้ดูกันนะถ้าทุกคนอยากจะดูกันนะทุกคน ก็ตอนนี้ผู้ติดตามก็จะ800กว่าคนแล้วทุกคนก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากเลยที่ติดตามผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ทุกคนก็อะไรจากต่างประเทศก็มาส่งแล้ว ไม่ใช่อะไรหรอกสั่งจากที่ไทยโม้คุยไปต่างประเทศแล้วทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละฝากกดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไปช่อง Boom NEWXR ด้วยทุกคนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครขอสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงนี้แหละทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye สวัสดีครับ bye
No regrets, live with every breath. See my message start to spread, and I had so many dreams. Then you hit your teens, life ain't really what it seems. Try to find out what it